Hyundai H1 คันนี้นะครับ สไลด์เข้ามา สตาร์ทไม่ติดถอดหัวฉีดมา 2 หัว หัวฉีดติด 2 หัวนะครับ ถอดไม่ออกก็คือสูบ1กับ 2 3 กับ4นะเขาถอดมา แต่เราใส่กลับไปแล้ว ตอนนี้ ไอ้บอยโอ้อ้าว กูยังไม่ได้พากเลยมึงดึงสักกระเด็นเลย ไหนตัวนี้มันติดอะไรพี่แก้วสนิมเหรอ อ๋อ ติดก็เป็นพวกสนิมพวก ขี้ๆอะไรทั้งหลายแหละบางคันนะครับ ผมเจอตรงนี้นะครับ เป็นน้ำๆแบบนี้ก็คือน้ำสนิมแบบอาจจะเป็นความชื้นจากการล้างห้องเครื่อง เป่าไม่หมดนะครับ บางคันเป็นฉี่หนูเข้าไปขังก็เป็นสนิมได้เหมือนกัน แต่ว่าหัวฉีดเนี่ยรั่วไหลกลับเยอะทั้ง 4 หัว เพราะว่าเราเช็คบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ทั้ง 4 หัวผมมั่นใจเลย เป็นแบบนี้ครับ กดเท่าไหร่ก็รั่วออกทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหรั่วทางจุจูด้านหลังแบบนี้นะครับ เรียกว่าปริมาณรั่วไหลกลับ หรือถ้าเป็นในโค้ดในเครื่องยนต์ก็จะเป็นพวก fuel leak test นะครับ leak fuel leak leak high pressure to low to อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ กระบวนการก็คือถอดมา test มาล้างนะครับ ของ Hyundai H1 แล้วก็ส่วนไหนเสียนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของชุด control เสีย control อยู่ในนี้เดี๋ยวต้องถอดออกมา แล้วก็มี H1 อีกคันหนึ่ง อันนี้ก็ของคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกคันหนึ่ง เป็น H1 เหมือนกัน ตรงนี้ก็อีกคันหนึ่งส่งมาไม่ทำงานนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็น Ford 2.2 3.2 นะครับ และนี่คือหัวฉีด Hyundai H1 นะครับ ถอดออกมาแล้ว ก็ในส่วนที่มันรั่วไหลกลับแป๊ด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 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ ชุด control valve control ตัวนี้มีหน้าที่กักเก็บแรงดัน pressure สูงมากๆนะครับ เป็นระดับเป็นร้อยร้อยบาร์ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับ ข้างในจะมีลูกสูบขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ นี่เป็นลูกสูบนะครับ มีลูกสูบมี armature ก็ ส่วนปลายหัวฉีดเนี่ย ซีซีน่าจะปกตินะครับ แต่ว่าลูกค้า บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับ จริงๆแล้วผมเชียร์ให้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนใหม่เนี่ย ก็มันก็จะแพงกว่าระดับหนึ่งแต่ลูกค้าบอกว่า ยังไม่เพียงพอครับ ไม่ใช่ไม่เพียงพอ ตังค์ยังไม่พอ ก็เลย ยังไม่พร้อมยังไม่สะดวกนะครับ ก็เลยว่าลูกค้าให้ซ่อมไปก่อนแล้วกัน แต่ว่า ภายในระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเงิน เอาค่าซ่อมอันเนี้ย ผมให้สิทธิ์เต็มที่เลยนะ เท่าไหร่ก็ช่าง เอาค่าซ่อมเนี้ยมาเพิ่มเงินเพื่อซื้อต้นใหม่ให้ ก็แฟร์ๆครับ เพราะว่าผมรู้ว่า ไอ้หัวฉีดรุ่นเนี้ยมันใช้ได้อีกไม่นานหรอกครับ เพราะว่ามันพังกันเยอะมาก อย่างที่เห็นเนี่ยผมก็ขายออกไปเอ้ยชั่งกิโลไปไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยหัวแล้วนะฮะ ก็พี่เพื่อนๆที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามา อย่างคันนี้สตาร์ทยาวกับควันดำนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังจากเสร็จงาน คือหัวฉีดหลังจากซ่อมนะครับ ปริมาณการไหลกลับต้องเดินช้าๆนิ่งๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอเรามาดู ปลายหัวฉีดสังเกตตรงมันๆตรงนี้นะครับ ก็จะมีการรั่วซึมซึมเยอะมากๆแบบนี้ อย่างนี้ใส่ไป มีโอกาสสั่นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ารั่วกี่หัวแบบนี้ Hyundai H1 นะครับ ขึ้นรถสไลด์มาตอนนี้ขับด้วยความเร็วได้แบบสบายนะครับ ดูรอบกวาดนะครับ ขนาดความเร็วขนาดนี้แล้วนะฮะหัวฉีด Hyundai H1 นะครับ ก็สามารถ ซ่อมได้ทั้งหมดอย่างคันนี้ก็ซ่อมได้ 3 หัว แล้วก็อีกหัวหนึ่งเปลี่ยนเป็นต้นมือ 2 นะครับ ก็ที่หามาให้ ทีนี้ <coughs> เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาประสบปัญหาแบบนี้นะครับ เครื่องสั่น ควันดำ Hyundai H1 นะครับ เครื่องสั่นควันดำสะดุดสั่นดึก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 สตาร์ทยาวสตาร์ทติดยากก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องหัวฉีดนะครับ ก็มีราคาโปรโมชั่นดีๆ ไว้รองรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้ Hyundai H1 นะครับบรรดาเจ้านายทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ